น้ำท่วมไม่เหลือ ยิ่งน้ำท่วมนี้เอาไปอยู่ที่เราเห็นนะ อันนี้ถ้าพูดตามหลักเหตุผลนะคะ
พระอาจารย์
ที่ท่านบอกว่าผลที่เกิดขึ้นในประวัติการ ถ้าเรามองภาพอีกรอบหนึ่งก็คือ ชาตินี้เนี่ยมันเป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรมไหมอย่างเงี้ยนะ
ใช่แล้ว
ต้องให้ผลในชาตินี้เลยอย่างเงี้ย
คือใช่
กรรมมันหนักขนาดนี้เลยเหรอใช่ไหม
ใช่
กรรมหนักขนาดนี้แต่เป็นกรรมหนักที่ไม่ใช่ครุกรรมนะ
อืม
เป็นกรรมที่ตัวเองทำเป็นอาจินกรรมเข้าใจไหม
ครับใช่
อาจินกรรมทำเสมอเสมอมันมีกำลังไง
ครับ
ความที่มันทำเป็นอาจินกรรมเสมอเสมอเนี่ย
ใช่
หัวใจ
ก็คือมีอภิชฌาเป็นอาจินกรรมเข้าใจไหมมีโลภะเจตสิกเป็นอาจินกรรมเข้าใจเนาะจนกระทั่งอาจินกรรมตัวนี้เนี่ยมันสะสมสมทบเข้าไปจนกระทั่งมันมีความหนัก
ครับครับ
หนักมากแน่นมากจนกระทั่งว่า บุญแทบจะไม่ได้ทำเลยทำเรื่องแบบเนี้ยทั้งปีทั้งชาติ จนกระทั่งว่าวันใดวันหนึ่งตัวเองมีกินมีใช้แม้จะได้เงินไปเป็นเงินร้อนนะเป็นเงินที่คนอื่นเขาเก็บมาหามาทั้งชีวิต
อืม
ทรัพย์สินต่างๆที่เขาพยายามทำให้เกิดให้มีเพื่อที่จะไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินแต่ว่าเขาทำสวนกล้วยอย่างเงี้ยสวนมันใช่ไหมสวนอ้อยอย่างเงี้ยใช่ไหมคะสมมุติว่าผู้บุคคลที่แบบมีอภิชฌามีโลภะอยากได้ของเขาอย่างเงี้ยพอเห็นถึงเวลามาก็ไปสอดส่องเอาไปเก็บเอาเก็บผลิตผลของพวกเขาไป
ครับครับ
แอบเอาของเขาไป
เยอะ เยอะเยอะเยอะ
โดยที่อาจจะไปตัดตรงกลางไร่ก็ได้
ครับ
ตรงขอบขอบไร่อะเหมือนกับยังมีอยู่เต็มอะไรอย่างเงี้ยนะ
ฮะฮะ
แต่ที่ไหนได้ไปลักลอบเอากลางๆของเขามันไม่เห็นไงใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
พอไม่เห็นอย่างนี้ก็อ้าวพอเจ้าของเขามารู้อีกทีนึงโอ้โหใจจะขาดเลยนะที่บอกใจจะขาดเพราะว่าพยายามหล่อเลี้ยงสิ่งที่เป็นพืชผลเนี่ยเอาไว้อะเพื่อที่จะแลกเอามาเป็นเงินเป็นทองเอามาใช้อะแล้วหมดค่าปุ๋ยค่าเดินทางค่าน้ำมูกน้ำมันค่าจ้างคนทำ
อืมใช่ ครับครับ
หมดไปเท่าไหร่นะเสียค่านั่นค่านี่ไปเท่าไหร่เขาต้องการได้เงินได้กำไรมากินมาใช้ในชีวิตประจำวันใช่ไหม
ครับ
แต่ก็มีอภิชฌาอยู่ในหัวใจของคนคนหนึ่งทำงานอยู่ทั้งวันทั้งคืน
ครับ
เห็นผลิตผลเขาเกิดขึ้นมาดีๆอย่างเงี้ย ก็ไปแอบลักแอบลอบเอาของเขามา พอลักลอบเอาของเขามาได้แล้วเป็นไงคะก็มีความสุขใจสบายใจไปช่วงหนึ่งสุดท้ายแล้วเขาก็อยู่ได้ความสุขนั้นไม่นาน
ครับ
เขาจะต้องมีอันเป็นไปด้วยอำนาจของอาจจะเสียทรัพย์สินอาจจะเสียอวัยวะต่างๆด้วยอาจินกรรมของเขา
ครับ
เพราะว่าถ้าว่าโดยผลิตผลหรือว่าพืชผลในประเทศไทยเนี่ยพูดถึงนะอันนี้เอาแค่ประเทศไทยนะเยอะมากพวก สวนผักอะไรพวกนี้เยอะมากพืชผักนะไม่ว่าจะต้นยางยูคาลิปตัสอะไรพวกนี้ค่ะต้นไม้ทุกอย่างที่ให้แลกเป็นเงินได้อะพวกเนี้ยนะ
ครับ
มันทำให้บุคคลเนี้ยทำงานเป็นอาจินกรรมเข้าใจไหมพวกอภิชฌาพวกอยากได้ของผู้อื่นเนี่ยนี่ก็ตัวถึงเวลาที่ตัวจะต้องชดใช้แล้วไงเอาของเขาไปโดยไม่ชอบธรรมพอเอาไปกินเอาไปใช้แล้วบางทีนะขับรถอยู่บนถนนเนี่ยขับอยู่ดีๆรถก็มาเสยเอาไปดื้อๆอย่างนั้นเอาทั้งชีวิตของตัวเองไปเลย
อืม ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าการที่ไปลักไปขโมยของเขาแล้วเอาไปขายเนี่ยก็เอาไปฆ่าสัตว์ด้วยก็ได้ได้เงินมาก็ไปสั่งฆ่าต่อสั่งของกินอ่ะ
ครับ
สั่งสัตว์ทั้งหลายที่กินได้อ่ะ
ครับ
สั่งฆ่าจะเป็นอาจินกรรมหลังจากนั้นอ่ะผลมันก็จะต้องปรากฏให้เห็นว่า
อืม
ชีวิตของตัวเองที่ไปเอาชีวิตคนอื่นมาเยอะแยะมากมาย ทั้งลักขโมยด้วยอำนาจของอภิชฌาโลภะ
ครับ ครับ
ทั้งอยากกินอยากได้ด้วยอำนาจของโลภะ
ครับครับ
มันไม่พ้นโลภะใช่ไหม
ครับ
การอยากฆ่าผู้อื่นก็เป็นโทสะนะ
ใช่ครับ
ไปสั่งฆ่าเป็นโทสะเพราะฉะนั้นทั้งโลภะโทสะมีกำลังมากเข้ากลายเป็นอจินกรรมในชาตินี้มันอาจจะแบบของเก่าก็หนุนกันมานะของเก่าก็สามารถที่กระทุ้งก็คือบาปอกุศลที่เคยทำเอาไว้เมื่ออดีตชาติมันก็สามารถที่มาช่วยหนุนให้กรรมที่ทำไม่ดีเนี่ยมันมีพลังมากขึ้นอีกใช่ไหมก็ทำให้ผลที่จะเกิดจากกรรมที่ทำไม่ดีเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้อีกใช่ไหมคะตัวเองก็ได้รับผลไปตามอำนาจของกรรมที่ตัวเองเคยทำไว้อุปนิสัยใครก็ตามที่มีอุปนิสัยที่เพ่งอยากได้ของผู้อื่นนะคะเขาจะมีอุปนิสัยอย่างนี้มาเห็นชัดมากเปลี่ยนแปลงไม่ได้ขนาดว่าเขาไปช่วยเหลือตัวเองแท้ๆนะคิดว่าจะไปช่วยเหลือตัวเองแต่กลายเป็นว่าไปลักขโมยของเขาตอนที่เขาเผลอเห็นไหมเขาไปช่วยตัวเองแท้ๆให้พ้นจากความทุกข์อันนั้นแต่ตัวเองพอถูกช่วยแล้วเหมือนเป็นคนที่แบบว่าลำบากมากเลยแต่ด้วยอุปนิสัย ที่มีจิตเพ่งอยากได้ของผู้อื่นข้ามภพข้ามชาติเป็นพลังงานมาโลภะเจตสิกชนิดนี้เนี่ยเป็นทุจริตทำทุจริตได้ง่ายไม่ว่าจะบนฟ้าอากาศไม่ว่าจะในน้ำไม่ว่าจะบนดินใต้ดินเขาทำได้หมดตัวอภิชฌานะโลภะเจตสิกที่ฝังอยู่ในขันธสันดานของผู้ใดผู้นั้นแม้จะเกิดในภพในชาติไหนก็เป็นผู้ที่ชอบลักขโมยฉกชิงวิ่งราวผู้อื่นถ้าเรามานึกถึงพวกที่เป็นสัตว์เดรัจฉานสัตว์เดรัจฉานชนิดใดบ้างถ้าเรานึกออกได้เนี่ยที่ลักขโมยเป็นพวกที่ลักอย่างเดียวเลยใช่ไหมอย่างเราเห็นใกล้ตัวเนี่ยแมวถ้าเราเผลอใช่ไหม
ครับ อืม ครับ
ถามว่าทันไหมไล่ไม่ทันเร็วมากอย่างเงี้ย
ใช่
ลิงอย่างเงี้ยใช่ไหมฉกเร็วมากนะเขาฉกเขาฉวยเร็วมากนี่อุปนิสัยสันตานะที่เพ่งอยากได้พอเห็นของปั๊บมองเลยเพ่งเลย
ครับใช่ ใช่ครับ ครับใช่
อะไรพาเพ่งโลภะเจตสิกอยู่ที่นี่ แล้วตานี่กล้าวเลยมองสิ่งนั้นอยู่ที่มือคนอย่างเงี้ยนะ
ครับครับ
หรือไม่ก็เขาเอาวางไว้หรืออะไรแป๊บเดียวเอง เพราะเหล่านี้เขามีจมูกมีฆานะประสาทะที่ดีใช่ไหม
ครับ
เขาก็ได้กลิ่น พอได้กลิ่นแล้วเนี่ย เขาก็มาสร้างอาจินกรรมของเขาด้วยโลภะตัวเนี้ย โดยความเป็นอยู่ในคราบของเดรัจฉาน เห็นไหม พวกนกกาก็เหมือนกัน พวกที่ไปลักขโมยเขาอะ ฮะ
ยุงครับยุง
ยุงด้วย อ๋อยุงนะขโมยเลือด
อืม
โอ้โห ขโมยกินเลือด มดได้ไหม มดได้ไหม
ได้
เนี่ย พวกต่างๆ สัตว์เดรัจฉาน
เป็นบ้าน
สัตว์สองเท้า สัตว์สี่เท้า สัตว์สองเท้านี่เราพูดถึงนกเนี่ยตอนนี้ แล้วมีอย่างอื่นอีกนะ
คนนี่แหละ
สัตว์สองเท้าที่เป็นเดรัจฉานก่อน
อ๋อเลยสองนะ
ไม่ใช่สองเท้าที่แบบคนนี่แหละ
สองเท้า อ๋อสอง
แต่ใจเป็น
อ๋อ
เดรัจฉานอันนั้นอีกเรื่องนึงนะ
ครับ ไก่พวกนี้ก็ใช่หมดนะฮะ
คือท่านอุปมา เดรัจฉานอยู่ในร่างมนุษย์ก็มีใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
มีเหมือนกัน แต่ตอนนี้ถ้าพูดถึงภูมิที่เป็นเดรัจฉาน
ครับ
เป็นสัตว์สองเท้าก็เยอะใช่ไหมคะ
ครับครับ
สัตว์สี่เท้าก็อย่างที่เราพูดไปตะกี้นะ
ครับ
สัตว์มากเท้ามดพวกอะไรพวกเนี้ยนะคะ หรือยุงอะไรเงี้ยเนาะ ยุงมีกี่เท้าอะฮะ
หก
แม่พูดเพราะนะเนี่ย ยุงมีกี่เท้า
<laughs>
นั่นแหละ มีมากกว่าสี่ใช่ไหมล่ะ
ครับ
สัตว์ไม่มีเท้าขโมยของได้ไหม
ได้
สัตว์เลื้อยคลานต่างๆเนาะ
ครับ
ขโมยได้เลยเห็นไหม
งู
งูไปขโมยอะไรฮะ
ขโมยไข่
ขโมยกินกบไหม
ไปขโมยกินไข่
ไก่ ของนก
งูขโมยกินไก่
ว่าโดยรวมสัตว์เดรัจฉานทั้งหมดนะอาจารย์ทั้งหมดเลยทั้งหมดเลย
งูกิน ทั้งหมดค่ะใช่
กินไข่
สัตว์เดรัจฉานเนี่ยเราเห็นเยอะมากที่แบบว่าเป็นพวกมีอภิชฌาเป็นอาจินกรรม
โดยรวมทั้งหมดเลย
เห็นไหม เยอะมากเลย อันนี้เพราะอะไร เพราะอะไร เพราะว่าการที่แม้นเขาจะอยู่ในร่างใดก็ตาม ไปอาศัยร่างใดก็ตาม อยู่ในภพภูมิใดก็ตาม แต่อภิชฌาไม่เคยเว้นเลยว่าเธอจะอยู่ภพภูมิไหนก็แล้วแต่ ฉันจะสิงสถิตเธอ ให้เธอเพ่งโทษ เอามาด้วยความทุจริตได้สารพัดรูปแบบ
ครับ
เอาได้หมดเลย นี่เห็นไหม
ครับ
อันนี้พูดถึงเนี่ยอาจารย์พูดโดยทั่วไปอะนะถ้าพูดโดยมนุษย์เนี่ยก็เห็นเยอะใช่ไหม
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ อันนี้เป็นสิ่งที่แบบว่าถามว่าคนเหล่านี้รู้สึกตัวไหม ถ้าว่าโดยบุคคล ถ้าว่าโดยมนุษย์อะนะ รู้สึกตัวไหมว่า ไปเอาของเขามาเนี่ย รู้ไหมว่าเขารู้นะ อย่างเงี้ย แล้วเขาจับได้นะ พอเขาจับได้เสร็จถูกลงโทษนะ แล้วรู้ไหมว่าเดือดร้อนอีกนานแค่ไหน มีอุปนิสัยที่เป็นอภิชฌาเนี่ยใช่ไหม อภิชฌาเป็นอาจินกรรมได้ใช่ไหมคะ แล้วอภิชฌาเป็นชนกกรรมได้ไหม
ได้ครับ
ได้สิ ใช่ไหม เมื่อไหร่ก็ตามที่โลภะมาเกิดตอนใกล้จะตาย อันนั้นยังไม่ได้ไปเอาของเขาเลย อันนี้ยังไม่ได้ไปเอาของเขาเลยอย่างเงี้ยนะ ยังเพ่งอยากได้อยู่เลย
ครับ
ใจที่คิดอยากจะเอาของเขา
ไปไหนกันตอนนี้
แม้แต่ลมหายใจสุดท้าย
ตอนนี้ต้องไปไหนกัน
นะ หายใจเข้ายังไม่ได้เอาของเขาเลย หายใจออกก็ยังไม่ได้เอาของเขาเลย เพ่งอยากจะเอาของเขาอย่างเดียวเลยตายลงด้วยอำนาจของอภิชฌาเพ่งอยากได้นั่นอยากได้นี่ไปเป็นสัตว์นรกก่อนจากนั้นถ้าเศษกรรมเนี่ยยังมีกำลังอยู่อาจจะเกิดมาเป็นเปรตอสุรกายเดรัจฉานได้กว่าจะได้กลับเป็นมนุษย์อีกรอบหนึ่ง
ว่าโดยรวม
ว่าโดยรวมแล้วมนุษย์นี้ทำไมคะเพราะอะไรคะโอ้
กี่ ถึงอภิชฌา
คุณเอกเขาถามว่ามนุษย์เนี่ยนานแค่ไหนเนาะนี่จะมีสติในการครอบครองใจตัวเองตราบที่อหิริกะอโนตตปะเป็นพละมีพลัง
อ๋อ
หิริโอตตปะก็เกิดขึ้นไม่ได้เพราะว่าเขาสังเกตนะปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจกตปุญญตาอัตตสัมมาปณิธิจะเอตัมมังคารมุตตมังต้องเคยเกิดนะต้องมีกรรมเก่าปลุก
ครับ ในประเทศ ใช่
นะ
อ๋อ
ต้องมีกรรมเก่าของดี
ครับ
มีหิริโอตตปะเป็นอาจินกรรมเมื่อชาติที่ผ่านมาเยอะมากเลยเห็นไหม
อื ม
มีหิริโอตตปะเป็นชนกกรรมใช่ไหม
ครับครับครับ
มาพร้อมกันกับเจตนาเจตสิกนั่นแหละใช่
นานมาก
ถ้าเกิดว่ามีอุปนิสัยแบบนั้นมาเนี่ยนะถ้ามีหิริโอตตปะตั้งแต่เกิดอย่างเงี้ยเนาะ
นานมาก
มีความ อายความชั่วกลัวความบาปมากเนี่ย หิริกาอโนตตปะเขาก็ไม่ค่อยจะทำงานแล้วเขาจะต้องเจอกัลยาณมิตรด้วยนะเขาสะสมของเขาในการเจอกัลยาณมิตรมาเขาต้องไปอยู่ในประเทศหรือว่าอยู่ในสถานที่ที่ต้องมีกัลยาณมิตรกัลยาณมิตรนี่มุ่งหมายถึงว่าสื่อต่างๆก็ได้โลกยุคปัจจุบันเนี้ย
อืม อืม
YouTube ใช่ไหม Facebook ใช่ไหม Instagram ใช่ไหมคะมีหมดเลยหลายอย่างที่ทำให้เราสามารถเจอกัลยาณมิตรได้ใช่ไหมคะ
อ่า อ่า อ่า
กัลยาณมิตรที่เป็นบุคคลนะอะไรนะคะ
ว่าโดยชาใช่ไหม
ไม่เกี่ยวกันค่ะถ้าว่าโดยอาคันตุกะไหมไม่เราต้องนึกถึงว่าถ้าแตกวิถีออกไปถ้าคุณเอกเอาไปผสมกับวิถีนะ
ว่าเขาจะ อ๋อ ครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นวิถีทางปัญจทวารวิถีประเภทที่5อย่างเงี้ย
ครับ
บุคคลนั้นต้องเกิดเป็นทวิเหตุติเหตุเป็นพระโสดาบันหรือเป็นพระสกทาคามีและอยู่ในกามสุคติภูมิ7ต้องเป็นมนุษย์หรือเป็นเทวดาวิถีนี้จะต้องเป็นโทสะด้วย
อืม เป็นโทสะ
ใครที่มีโทสะนี้ก็คือ4ท่านนี้ก็กล่าว4บุคคลนี้จำพวกนี้แหละ 4 บุคคลจำพวกนี้นะถ้าต้องมีความโกรธก่อนเห็นอารมณ์ที่ดียิ่งมันไม่เกี่ยวกับเรื่องของการเพ่งอยากได้นี่ใช่ไหม
ครับครับครับ ครับ อืมครับครับ
ถ้าหากว่ามันเป็นวิถีเพ่งอยากได้เราก็ต้องเป็นโลภะซึ่งโลภะไม่มีอาคันตุกะภวังค์เราต้องแยกกัน
ครับ ครับครับครับ
วิถีนี้เป็นเรื่องของการไม่ชอบใจจะทำร้ายเป็นโทสะ
ครับ
มันถึงมีอาคันตุกะภวังค์ได้แล้วก็จำกัดภูมิจำกัดบุคคลใช่ไหม
ครับ อืม
ไม่เกี่ยวกับโลภะนะคุณเอกนะ
ครับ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 
อาคันตุกะไม่เกิดเนาะ
ครับ
อันนี้พวกเราเข้าใจในส่วนของอภิชฌาที่บอกว่าเพ่งอยากได้ของผู้อื่นโดยไม่ชอบธรรมส่วนถ้าตะกี้ก็ยกตัวอย่างไปแล้วเนาะว่านิดๆหน่อยๆว่าอยากได้แต่ไปซื้อหาเอาแล้ว เป็นอภิชฌาไหม
เพ่ง
เป็นอย่างไร เป็นการเพ่งอยากได้อารมณ์แล้วใช่ไหมล่ะ
เป็นการเพ่งอยากได้ใช่ครับเป็นอยากได้
แม้นจะซื้อมาใช่ไหม
เพราะสะสมมา
สะสม เป็นเรื่องของการสะสมนะ มันทำให้เรามีอุปนิสัยติดตามส่งไป ถามว่าตัวนี้เป็นอาจินกรรมได้ไหมถ้าเกิดกับเจตนาเจตสิก
เป็นได้ ได้ครับ
เจตนาเจตสิกกระตุ้นเตือนให้ความอยากได้เกิดขึ้นมาต่อเนื่องใช่ไหม
ใช่
มันสามารถเป็นอาจินกรรมในใจเราได้
ใช่
เพราะเป็นไปตามอำนาจคือแบบเอาแต่ใจตัวเอง
ครับ
โลภะเจตสิกเนี่ยเป็นประเภทเอาใจตัวเองด้วยนะ
ใช่ ส่งผลเป็น
อยากได้อะไรอยากกินอะไรซื้ออย่างเงี้ย
ส่งผลเป็นชาติกรรมก็ได้
มีเงินสักอย่าง
ใช่
ใครจะทำไม <laughs> นี่เน้นเนี่ย ฉันมีเงินอ่ะนะ
ต้องให้มีก่อนให้มีเงินก่อน
ถ้าไม่มีเงินก็ไม่เป็นไร ฉันไปลักขโมยได้อย่างนี้
ใช่ไหม
พวกนี้นะ โลภะเจตสิกเขาจะทำงานลักษณะนี้เนาะ มาดูต่อนะคะ เมื่อพิจารณาดูแล้วนะ ย่อหน้าตรงกลางนะฮะ
ครับ
เมื่อพิจารณาดูแล้ว ตัวอภิชฌาก็คือโลภะเจตสิกนี่แหละ เมื่อเข้าครอบงำผู้ใดแล้วย่อมทำให้จิตใจของผู้นั้นเกิดความละโมบในสมบัติของผู้อื่นที่เขาหามาได้ด้วยกรรม ด้วยญาณะ ด้วยวิริยะของเขาก็คือทั้งความขยันทั้งที่บอกว่าญาณะนี่ปัญญาไงนะ ตัวปัญญาก็คือทางโลกอะเนาะ คือมีความรู้ความสามารถสิ่งใดก็ไปขวนขวายหามา ส่วนตัวเองนั้นต้องการที่จะได้มาเปล่าๆ อันนี้พวกที่เพ่งอยากได้โดยไม่ชอบธรรม เนี่ยที่อาจารย์พูดตะกี้เนี่ยนะ ว่าไม่นึกถึงใจเขาใจเราเนี่ยเห็นไหมคะ ประโยคพวกนี้ค่ะที่บอกว่าเขาเกิดความเสียหายเขาเดือดร้อนแค่ไหนเนี่ยรู้กับเขาไหม ไปฉกฉวยช่อโกงไปหยิบฉวยอะไรเขามาใช่ไหมเนี่ย
ครับ
แล้วอันนี้ก็ท่านก็บอกว่าความคิดที่อยากได้ของผู้อื่น แล้วก็คิดจะไปเอาเนี่ยมันท่านบอกว่าน่าเกลียดนะ น่าเกลียด น่าละอายมาก แต่คนเหล่านี้เขาบอกว่าเขาน่าเกลียดตรงไหน
อืม
คนเหล่านี้เขาบอกว่าฉันน่ะมีความรู้สึกแบบเนี้ย ฉันน่าเกลียดตรงไหนล่ะเธอ ถ้าคุณเอกมีเพื่อนแบบเนี้ย แล้วเขาพูดแบบนี้เนี่ย ฉันเพ่งอยากได้อะ ฉันอยากได้อันนั้นน่ะ
โลภมาก <laughs> เธอไม่รู้ตัวเธอหรือไงอย่างเงี้ย
และฉัน ถ้าเขาไปพูดแบบ ถ้าคุณพูดแบบนั้นกับเขานะว่า เธอไม่เคยรู้สึกตัวเลยใช่ไหม
ว่าเธอละโมบโลภมากอย่างเงี้ย
ว่าเธอเป็นคนละโมบโลภมากได้ข่นาดนี้
ใช ใช่
แล้วฉันละโมบตรงไหนเนี่ย มันไม่ดีตรงไหนเหรอ อย่างเงี้ย
อืม
เถียงค่ะ เถียงนะคะ
เหรอ
โลภะเจตสิกเถียงคุณนะคะ
ครับ แล้วก็โลภะใส่ต่ออีกทีนะ งั้นเอาเลย
ไม่หรอก ไม่หรอก คุณก็จะโทสะใส่เขาอะสิ
เออ เอาไปเลยเอาไปเลย
งั้นไปเลยไปเลย ไปเลย ไปเลย
เอาไปเลย
ต่อนะ อันนี้ก็คือในสิ่งที่พูดไปตะกี้นะ เรามาดูวจนะถะของอภิชฌานะคะ อภิชฌา ท่านมัตปรมัตถทีปณีฎีกาจารย์เนี่ยท่านแสดงเอาไว้นะ
ใช่
ครูบาอาจารย์ท่านแสดงไว้ว่า อภิชายันติอัสสาธมัตเต อัทัตวา ปรพันทัสสะอัตตโนปรินามะนะวะเสนะเอเตยาติอภิชาบุคคลทั้งหลายไม่หยุดอยู่เพียงแต่ความพอใจย่อมเพ่งเล็งอยากได้ด้วยอาการที่จะทำให้ทรัพย์สมบัติของผู้อื่นตกมาเป็นของตนด้วยธรรมนั้นคำว่าด้วยธรรมนั้นก็คือโลภะเจตสิกนะคะฉะนั้นธรรมที่เป็นเหตุแห่งการคิดเช่นนี้เนี่ย
ครับ